สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะพบกับศาสตร์ปันสุขค่ะศาสตร์ปันสุขวันนี้นะคะมีเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมการกินในท้องถิ่นทรายกองดินใต้มาฝากค่ะกับเรื่องราวของตับซีเคยได้ยินไหมคะตับซีคืออะไรมีหน้าที่อย่างไรมาหาคำตอบไปพร้อมๆกันค่ะ ตับซีเป็นชื่อเรียกถาดอลูมิเนียมทรงกลมขนาดใหญ่ซึ่งจะใช้ใส่อาหารสำหรับเลี้ยงแขกในงานทำบุญนะคะเป็นคำที่ใช้ในหมู่มุสลิมประเทศไทยแถบภาคกลางมานานแล้วค่ะซึ่งวัฒนธรรมการกินข้าวในถาดของมุสลิมมีที่มาจากตะวันออกกลางนะคะคนในชุมชนจะช่วยกันจัดสำรับและยกมาเสิร์ฟแขก เสร็จแล้วก็ช่วยกันล้างค่ะเป็นงานที่สร้างความสามัคคีแข็งขันของหมู่คนนะคะ แม้ปัจจุบันการจัดเลี้ยงแบบสำรับถาดตับซีที่เป็นเอกลักษณ์นี้อาจจะถูกเลือกใช้น้อยลงนะคะเพราะวัฒนธรรมบุฟเฟ่ที่ต่างคนต่างเลือกตักอาหารและทานอย่างที่ตนชอบทำให้ง่ายต่อการจัดการได้เข้ามาแทนที่และคำนึงถึงหลักอนามัยมากขึ้นแต่ทุกวันนี้ในทรายกองดินใต้ค่ะหลายครอบครัวยังเลือกใช้ธรรมเนียมประยุกต์จัดทำบุญตับซีแบบคลาสสิกนี้อยู่อีกมากค่ะ และนี่คือศาสตร์ปันสุขในวันนี้นะคะกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ